สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะ เรามาดูกันว่าจะได้พบได้เจอคนที่ใช่ จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจไหมนะคะ ดูพลังงานของชาวธาตุไฟคนโสดชาวธาตุไฟก่อนนะ ขึ้นมาเป็นห้าเหรียญค่ะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหงาๆ รู้สึกนอยๆเนาะ หรือที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวังอกหักเรื่องความรักมาค่ะ แล้วบาดแผลมันยังบาดลึกอยู่อะ ยังกลัวไม่กล้าที่จะเปิดใจกับใครเลยนะคะ อืม เดทขึ้นมาเนาะ อืม สามดาบ เคยเจอกับเรื่องราวที่มีปัญหามีประเด็นกันเกี่ยวกับรักสามเศร้า ทำให้จบให้จากมาแล้วมันยังมีความเจ็บอยู่ แผลในใจยังลึกอยู่อะค่ะ แล้วก็ Page of Swords ก็แล้วก็เป็นไปได้สูงนะคะว่าชาวธาตุไฟในหลายๆคนอาจจะได้ก้าวเข้าไปพัวพันกับความรักความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคน นี่ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ Temperance คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์มากๆ ถ้าได้คบกับใครแล้วอะค่ะ จริงจังเนาะ ก็ เหมือนกับไม่อยากปล่อยมือง่ายๆอะ เออ อยากที่จะประคับประคองไว้จนกว่ามันจะแบบสุดทางอะค่ะ ในตรงนี้คุณก็มีความดื้อความรั้นเป็นของตัวเองเหมือนกันเนาะ อืม คุณเป็นคนที่มีอีโก้เป็นของตัวเอง แล้วก็เหมือนบางครั้งบางทีอาจจะมองข้ามไปในจุดนี้อะค่ะ ทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นได้เนาะ ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับค่ะว่าชาวธาตุไฟคนโสดหลายๆคน เคยแบบพยายามที่จะ เขาเรียกพยายามที่จะยึด พยายามที่จะรั้งคนรักคนเก่าไว้แล้วเนาะ แต่มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วอะมันไปด้วยกันต่อไม่ได้ ด้วยความขัดแย้งกันในหลายๆเรื่อง ด้วยปัญหาของรักสามเศร้า ในตรงนี้แล้วมันทำให้เหมือนตอนเนี้ย ยังคงมีบาดแผลอยู่ ยังคงแบบไม่กล้าที่จะเปิดใจค่ะ กลัวเนาะ กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ The Emperor ขึ้นมาค่ะ ยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะคะ ตรงนี้ว่า เอ่อ ตัวคุณเองเป็นคนมีอีโก้นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบอยู่ใต้อานัตของใคร ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งค่ะ เป็นคนที่จริงจังในความสัมพันธ์นะ ถ้าได้รักแล้วเปิดตัวเปิดใจเต็มที่ค่ะ อืม ในตรงนี้เนาะ ด้วยพลังงานแล้วอ่ะ เป็นเพราะคุณเป็นคนมีอีโก้ด้วย เป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากด้วย แล้วมันก็เลยทำให้ยังไม่ ยังไม่เปิดใจรับใครเข้ามาค่ะ อืม ในตรงนี้เป็นไปได้สูงด้วย ความมีเสน่ห์ของคุณด้วยอะค่ะ มันทำให้เหมือนกับมีคนเข้ามารุมล้อมเยอะ แล้วอาจจะ เหมือนกับยังไม่มีใครตื่นตาตื่นใจค่ะ แล้วก็ยังไม่เหมือน ยังไม่ ยังไม่ถึงขั้นที่จะตัดสินใจที่จะคบแบบจริงจังเนาะ เหมือนเอามาคิด เอามาทบทวน เอามาแบบวิเคราะห์ดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะใช่ไม่ใช่ จะเปิดใจดีไหม แต่สี่ถ้วยขึ้นมาค่ะ สุดท้ายแล้วคุณเลือกที่จะยังไม่เปิดใจนะ ถ้าเจอใครเข้ามาตอนนี้ก็เหมือนกับยังไม่ว่าง ยังไม่พร้อม ยังเจ็บอยู่ หรือว่า ยังไม่สามารถที่จะคบใครได้ในตอนนี้ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกสเปคตรงไทป์หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ว่างเป็นช่วงเวลาที่คุณยังยุ่ง ๆ อยู่อะค่ะ ก็ยังไม่อยากที่จะเปิดตัวเปิดใจอะไรตอนนี้นะ The Lover ขึ้นมาค่ะ แต่พลังงานของคุณเนาะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่าจะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่เขาเรียกอาจจะยังไม่ถึงเวลาแต่อาจจะมีผ่านเข้ามาได้ด้วยพลังงานแล้วมีมีเอ่อพลังงานที่จะอาจจะได้เจอกับเขาคนนั้นนะ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ได้มองใครจริงๆ ยังไม่เปิดใจจริงๆอะค่ะ ก็เหมือนเจอคนที่ใช่แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดตัวเปิดใจตอนนี้ยังอยากรักษาความโสดอยู่ ยังเจ็บกับเรื่องเก่าๆอยู่อะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเป็นชาวธาตุใดราศีใดเอ่ย The Moon ค่ะ สิบเหรียญ เจ็ดดาบ King of Pentacles Death Page of Wands ชัดเจนโดดเด่นที่ชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกหรือชาวธาตุน้ำเนอะชาติอ่าชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ โดดเด่นที่ชาวราศีพิจิกนะ เป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหาค่ะ เป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วจริงจังกับความสัมพันธ์นะค่อนข้างที่จะติดแฟนค่อนข้างที่จะเอ่ออยากอยู่ใกล้ๆกับแฟนนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของความอบอุ่น มีพลังงานของเอ่อการดูแล take care ดูแลเอาใจใส่สูงมากๆค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าตัวตนของเขาเป็นคนยังไงบ้าง Nine of Swords ก็แฝงไปด้วยความเจ้าชู้ค่ะ เป็นคนที่มี Sixth Sense สูงมากๆเลยนะ ในตรงนี้เป็นคนคิดเยอะคิดมากด้วยอ่าแล้วก็ห้า ห้าเหรียญเข้ามาค่ะ อาจจะไม่ค่อยว่างเนาะ อาจจะเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีเวลาให้ในช่วงนี้ อืม เป็นช่วงเวลาที่ make money สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่พร้อมที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ พร้อมที่จะดูแล take care คนรักเนาะ เขาคนนี้เคยอกหักผิดหวังเรื่องความรักมาค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ติดบ้านนะ เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเนาะ ในตรงนี้ลักษณะนิสัยโดดเด่นค่ะ เป็นคนน่าจะเป็นคนขาวเหลืองประมาณนี้เนาะ เป็นคนผิวสองสีไม่คล้ำนะคะ อืม โอเคค่ะ เรามาดูว่าความสัมพันธ์นี้จะได้คบได้ดีลกันแบบจริงจังไหมเอ่ย Page of Swords ค่ะ Judgment เจ็ดเหรียญ Justice The Hierophant อ่าชัดเจนค่ะว่าคุณกับเขาจะได้คบกันแบบจริงจังเนาะ Temperance ขึ้นมา ไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรเข้ามาก็เหมือนกับเป็นบททดสอบใจระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เปิดโอกาสที่จะคบที่จะดีลกันนะ บางครั้งบางทีอาจจะมีการทบทวนนะว่าจะใช่ไม่ใช่จะไปต่อดีไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังสามารถที่จะประประคับประคองความสัมพันธ์กันได้อยู่ เหมือนกับว่าถูกอกถูกใจอยากศึกษาอยากเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน จะไปได้ไม่ได้ขึ้นอยู่ในเรื่องของวันข้างหน้าค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ The World ขึ้นมาค่ะ Page of Pentacles สี่เหรียญเหมือนกับว่ามันได้คบได้ดีลกันไปได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะก็ทำให้ผูกพันกันทำให้มีใจให้กัน แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรเกิดความหวงแหนในความสัมพันธ์แล้วก็อยากชัดเจนกับเขาคนนี้ค่ะ Strength ขึ้นมาเนาะสี่เหรียญ Strength แล้วก็แปดเหรียญค่ะ ไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นมากแค่ไหน หรือว่ารู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่อาจจะมีอีโก้สูงอาจจะเข้าถึงยากอะแต่สุดท้ายแล้วตัวคุณเองก็เลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถูกใจค่ะ แล้วเขาคนนี้เป็น safe zone ของคุณ เขาสามารถเป็นที่ปรึกษาของคุณได้ในทุกๆเรื่องเนาะอืมมีการเปิดตัวที่จะคบกันแบบจริงจัง แล้วก็ศึกษานิสัยใจคอกัน มีการเอ่อเขาเรียกดูแล take care กันนะคะ เป็นการปรับความสัมพันธ์กันเนาะ The The Hermit ค่ะ ได้คบกันแบบยาวๆ อาจจะไม่หวานแหวว อาจจะไม่โรแมนติกอะค่ะ แต่ถือว่ามีความมั่นคงในความสัมพันธ์เนาะ Eight of Pentacles ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะได้คบได้ดีลกันแบบจริงจังนะ ห้าไม้มีอุปสรรคมีปัญหากันบ้าง แต่ก็ยังสามารถไปต่อกันได้นะคะ Eight of Cups เนาะ และตามมาด้วยแปดไม้ค่ะ อืม ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของคุณกับเขาจะได้พบกันได้ดีลกันแบบยาวๆนะ แล้วก็เหมือนกับมีเรื่องของระยะทางระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือนคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางโซเชียลหรือว่าอาจจะอยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดนะคะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันนะ ในตรงนี้มันมีพลังงานของการเดินทางขึ้นมา มีพลังงานของคนไกลขึ้นมาค่ะ แต่ก็บอกเลยว่า อ๋อเขาเรียกอะไร มันเหมือนกับ ถ้าได้คุยได้ดีลกันแล้วอะ อ๋อ มันจริงจังกับความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์ อยากที่จะไปต่อกับเขาคนนี้ค่ะ อ๋อ เหมือนยิ่งนานวันยิ่งผูกพัน ยิ่งนานวันยิ่งชัดเจน ยิ่งแบบ รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาคนนี้แหละใช่ อืม แล้วก็เหมือนกับว่า สุดท้ายเลือกที่จะคบกันแบบจริงจัง มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ในช่วงเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ อ๋อ อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติก แต่ว่ามันเหมือนกับว่า ถูกใจอะ ตัดสินใจที่จะคบกันแบบจริงจังค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ ให้พบได้เจอคนที่ใช่นะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ